เปิดไพ่จักระราศีมีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พยากรณ์พลังงานในตัวคุณทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่ง เมื่อจักระไม่ได้มาในตำแหน่งเดิม นี่คือสารจากจิตวิญญาณของคุณ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ Ami จะพาทุกคนมาฟังเสียงของจักระ ไม่ใช่เพื่อทำนายอนาคต แต่เพื่อฟังว่าพลังงานภายในของเรากำลังพูดอะไรอยู่ ก่อนที่จะรับฟังการพยากรณ์ไพ่จักระทั้ง เจ็ด ใบ ขอให้เพื่อนๆทำจิตใจให้ผ่อนคลายเบาสบายๆ หายใจเข้าลึกๆ ยาวๆ และปล่อยลมหายใจออกยาวๆ ช้าๆ และให้ตั้งจิตไว้ที่กลางทรวงอก กำหนดสติและรู้สึกไว้ที่บริเวณนี้ ตาภายในให้มองอยู่ที่ทรวงอกเบาๆ ดูกิริยาอาการเต้นของหัวใจ และรู้สึกทั่วร่างกาย จิตมองไปที่ความว่าง เปิดใจรับฟังด้วยสติตั้งมั่นอยู่ภายใน ฟังด้วยใจเป็นกลาง ไม่เข้าไปตัดสินหรือให้ความเห็นใดๆกับเสียงที่ได้ยินนั้น การเรียงไพ่ชุดนี้เป็นการเรียงจักระตั้งแต่ The Root ถึง The Crown โดยการจับไพ่เป็นการสุ่มจับขึ้นมา และเรียงตามตำแหน่งจักระทั้ง เจ็ด สิ่งที่น่าสนใจคือไพ่ที่ออกไม่ได้ตรงกับตำแหน่งจักระเดิม และนั่นแปลว่า จิตวิญญาณกำลังขอให้เราฟังในจุดที่เราเคยเงียบ ขอให้ทุกคนฟังด้วยหัวใจนะคะ ถ้าไพ่ตรงกับคุณ แปลว่าพลังงานกำลังสื่อสารกับคุณพอดี การพยากรณ์ไพ่จักระ ราศีมีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อ่านเชิงพลังงานจิตวิญญาณลึก Spiritual Chakra Reading ผสานชีวิตจริง โดยเรียงพลังจากฐานชีวิตถึงภารกิจวิญญาณ ธีมใหญ่ของราศีมีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เยียวยาหัวใจตนเอง แล้วกลายเป็นแสงให้ผู้อื่น ตำแหน่งที่ หนึ่ง The Root ฐานชีวิต ไพ่ที่ได้ ไพ่จักระที่ สอง The Sacral ความหมายพลังงาน รากชีวิตของชาวมีนปีนี้ไม่ได้ยึดกับโครงสร้างแข็ง แต่ยึดกับความรู้สึก ความสุข และการไหลของชีวิต ถ้าใจไม่สุข ฐานชีวิตจะสั่นทันที พยากรณ์ชีวิต ชีวิตปีแห่งการเปลี่ยนรูปแบบชีวิตตามอารมณ์ภายใน งาน งานที่ไม่มีพื้นที่ให้ความสร้างสรรค์จะทำให้คุณอ่อนแรง เงิน เงินขึ้นลงตามสภาวะใจ ต้องบริหารอารมณ์ให้ดี สุขภาพ ระบบลำไส้ ฮอร์โมน ระบบสืบพันธุ์ สัมพันธ์กับความเครียด บทเรียนจักระ สร้างความสุขเล็กสม่ำเสมอคือรากความมั่นคงของคุณ ตำแหน่งที่ สอง The Sacral อารมณ์ พลังชีวิต ไพ่ที่ได้ไพ่จักระที่ หก The Vision ความหมายพลังงาน อารมณ์ของคุณถูกขับเคลื่อนด้วยภาพอนาคตและลางสังหรณ์ ชาวมีนปีนี้รู้สึกก่อนรู้เหตุผล งาน เหมาะกับงานที่ใช้สัญชาตญาณ ศิลปะ การเยียวยา ความรัก มองเห็นความจริงของอีกฝ่ายชัดขึ้น อาจผิดหวังแต่ตื่นรู้ อารมณ์ ระวังจมอารมณ์จากการคิดล่วงหน้ามากเกินไป สุขภาพ ปวดหัว ไมเกรน นอนไม่ลึก จากการใช้พลังจิตสูง ตำแหน่งที่ สาม The Solar Plexus พลังอำนาจในตน ไพ่ที่ได้ไพ่จักระที่ หนึ่ง The Root ความหมายพลังงาน พลังใจของคุณปีนี้ต้องการความมั่นคง ความชัดเจน และการยืนด้วยตัวเอง หยุดลอยแล้วตั้งหลัก งาน ต้องสร้างระบบระเบียบวินัยถึงจะก้าวหน้า เงินดีขึ้นเมื่อวางแผนระยะยาว ความรักต้องการความชัดไม่คลุมเครือเหมือนอดีต สุขภาพ ปวดหลัง เอว เข่า จากการแบกรับภาระมากเกินไป ตำแหน่งที่ สี่ The Heart หัวใจ ไพ่ที่ได้ไพ่จักระที่ สาม The Solar Flame ความหมายพลังงาน หัวใจของชาวมีนปีนี้ต้องการไฟชีวิตและความภูมิใจในตนเอง ความรัก รักที่ทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่าจะชัดเจนขึ้น งาน ได้แสดงศักยภาพได้รับการยอมรับ บทเรียน อย่าดับไฟหัวใจเพราะกลัวขัดแย้ง สุขภาพ หัวใจและความดันสัมพันธ์กับการกดความต้องการตนเอง ตำแหน่งที่ ห้า The Throat การสื่อสาร ไพ่ที่ได้ไพ่จักระที่ ห้า The Voice ความหมายพลังงาน ปีนี้เสียงของคุณมีพลังรักษา ไม่พูดคือป่วย พูดจากใจคือเยียวยา งาน เด่นด้านพูด เขียน สอน เล่าเรื่อง เงิน รายได้จากการถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิต ความรัก ต้องสื่อสารความรู้สึกตรงไปตรงมา สุขภาพ คอ เส้นเสียง ไทรอยด์ ระวังความเครียดจากการกลืนคำพูด ตำแหน่งที่ หก The Third Eye ญาณ ไพ่ที่ได้ไพ่จักระที่ สี่ The Heart Mirror ความหมายพลังงาน ญาณของคุณเชื่อมกับหัวใจและความเมตตา คุณเห็นคนอื่นชัด เพราะคุณรู้สึกเขา ชีวิต เจอบทเรียนผ่านความสัมพันธ์ งาน เหมาะกับงานบำบัด โค้ช จิตวิทยา ระวัง ดูดพลังคนอื่นมากเกินไป สุขภาพ อ่อนเพลียจากการรับอารมณ์คนอื่น ตำแหน่งที่ เจ็ด The Crown ภารกิจวิญญาณ ไพ่ที่ได้ไพ่จักระที่ เจ็ด The Crown ความหมายพลังงาน ภารกิจวิญญาณของราศีมีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือ การเป็นช่องทางของความรัก ความเมตตา และปัญญา คุณไม่ได้มาเพื่อหนีโลก แต่มาเพื่อหลอมโลกด้วยหัวใจ พยากรณ์ งาน งานจิตวิญญาณ การเยียวยา งานเพื่อสังคม เงิน มาเมื่อคุณทำด้วยใจบริสุทธิ์ จิตวิญญาณ สมาธิ การภาวนา จะเปิดประตูพลังสูง สรุปภาพรวมราศีมีน ปี สองพันห้าร้ 2569 ธีมหลัก เยียวยาใจ ตั้งหลักชีวิต ใช้เสียงและหัวใจเป็นพลัง เชื่อมโลกกับฟ้า ชีวิต ลึกขึ้นแต่มั่นคงขึ้น งานจากความรู้สึกถึงระบบ เงินจากใจถึงความยั่งยืน ความรักจากเสียสละถึงสมดุล สุขภาพ ใจสงบ กายจะแข็งแรง คำแนะนำฝึกจิตแก้ดวงแก้พลังงาน สมาธิเยียวยาจักระหัวใจมงกตวันละ เก้า นาที วางมือซ้ายที่หัวใจ มือขวาที่ศีรษะ หายใจเข้า ฉันเปิดรับความรักจากจักรวาล หายใจออก ฉันปล่อยความทุกข์คืนสู่แสง คำยืนยันพลัง affirmation ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควรกับความรักและความอุดมสมบูรณ์ จักรวาลไหลผ่านฉันอย่างสมดุล ต่อไปนี้เป็นคำพยากรณ์สรุปสำหรับราศีมีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยเรียงตามตำแหน่งทั้ง เจ็ด และอธิบายความหมายเชิงชีวิต งาน เงิน ความรัก สุขภาพ และพลังงานจิตวิญญาณ พยากรณ์ไพ่จักระ ราศีมีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หนึ่ง The Sacral จักระศักดิ์สิทธิ์ ความสุขและความสัมพันธ์ ความหมาย จุดเริ่มต้นปีนี้คือพลังแห่งความสุข ความสร้างสรรค์และความสัมพันธ์ ชีวิตงาน คุณจะได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ งานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะหรือการสร้างสรรค์จะโดดเด่น การเงิน โอกาสทางการเงินอาจมาจากงานสร้างสรรค์หรือการร่วมมือกับผู้อื่น ความรัก ความสัมพันธ์จะมีความลึกซึ้งและความสุขมากขึ้น สุขภาพ ควรดูแลระบบสืบพันธุ์และอวัยวะภายใน ฝึกโยคะหรือการเต้นรำเพื่อปลดปล่อยพลังสร้างสรรค์ สอง The Vision จักระตาที่ สาม ญาณทัศนะ ความหมาย ญาณและสัญชาตญาณจะชัดเจน คุณจะมองเห็นเส้นทางชีวิตและความจริงที่ซ่อนอยู่ ชีวิตงาน คุณจะมีการตัดสินใจสำคัญที่ต้องใช้สัญชาตญาณ เช่นการเลือกเส้นทางอาชีพ การเงิน คุณจะเห็นโอกาสทางการเงินที่คนอื่นไม่เห็น ความรัก ความสัมพันธ์จะถูกชี้นำด้วยสัญชาตญาณและความเข้าใจลึกซึ้ง สุขภาพ ฝึกการจดบันทึกความฝันและสมาธิภาพในใจเพื่อเสริมพลังตาที่ สาม สาม The Solar Plexus จักระพลังไฟในตน ความหมาย พลังใจของคุณปีนี้ต้องการความมั่นคง ความชัดเจน และการยืนด้วยตัวเอง ชีวิตงาน การสร้างรากฐานใหม่จะเป็นหัวใจสำคัญ การเงิน การวางแผนการเงินอย่างมั่นคงจะนำมาซึ่งความปลอดภัยระยะยาว ความรัก ความสัมพันธ์ที่มั่นคงและจริงจังจะถูกสร้างขึ้น สุขภาพ ควรดูแลกระดูกและระบบภูมิคุ้มกัน ฝึก grounding เช่น เดินเท้าเปล่าบนดิน สี่ The Heart หัวใจ ความหมาย พลังเจตนาของคุณปีนี้ต้องการไฟชีวิตและความภาคภูมิใจในตนเอง ชีวิต งาน คุณจะได้แสดงศักยภาพได้รับการยอมรับ บทเรียน อย่าดับไฟหัวใจเพราะกลัวขัดแย้ง สุขภาพ หัวใจและความดันสัมพันธ์กับการกดความต้องการตนเอง ตำแหน่งที่ ห้า The Voice การสื่อสาร ไพ่ที่ได้ไพ่จักระที่ ห้า The Voice ความหมายพลังงาน ปีนี้เสียงของคุณมีพลังรักษา ไม่พูดคือป่วย พูดจากใจคือเยียวยา งาน เด่นด้านพูด เขียน สอน เล่าเรื่อง เงิน รายได้จากการถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิต ความรัก ต้องสื่อสารความรู้สึกตรงไปตรงมา สุขภาพ คอ เส้นเสียง ไทรอยด์ ระวังความเครียดจากการกลืนคำพูด ตำแหน่งที่ หก The Third Eye ญาณ ไพ่ที่ได้ไพ่จักระที่ สี่ The Heart Mirror ความหมายพลังงาน ญาณของคุณเชื่อมกับหัวใจและความเมตตา คุณเห็นคนอื่นชัด เพราะคุณรู้สึกเขา ชีวิต เจอบทเรียนผ่านความสัมพันธ์ งาน เหมาะกับงานบำบัด โค้ช จิตวิทยา ระวัง ดูดพลังคนอื่นมากเกินไป สุขภาพ อ่อนเพลียจากการรับอารมณ์คนอื่น ตำแหน่งที่ เจ็ด The Crown ภารกิจวิญญาณ ไพ่ที่ได้ไพ่จักระที่ เจ็ด The Crown ความหมายพลังงาน ภารกิจวิญญาณของราศีมีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือ การเป็นช่องทางของความรัก ความเมตตา และปัญญา คุณไม่ได้มาเพื่อหนีโลก แต่มาเพื่อหลอมโลกด้วยหัวใจ พยากรณ์ งาน งานจิตวิญญาณ การเยียวยา งานเพื่อสังคม เงิน มาเมื่อคุณทำด้วยใจบริสุทธิ์ จิตวิญญาณ
ชีวิตเรานะคะ มันอยู่ภายใต้จิต การที่เราจะพัฒนาจิตได้ค่ะ ต้องอาศัยการฝึกฝน และบางครั้งเราฝึกฝนด้วยตัวเราเองนะคะ มันก็ค่อนข้างยาก เราก็ต้องอาศัยเครื่องมือ สำหรับคู่มือศาสตร์ไพ่จักระถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งในการพัฒนาจิตวิญญาณ ฝึกจิตวิญญาณนะคะ เราอาจจะเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับจักระนะคะ ทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งนะคะ เป็นศาสตร์สากลที่สอนกันนะคะ แล้วก็เป็นศาสตร์ดั้งเดิมจากประเทศอินเดียนะคะ มีมาอันยาวนานมากกว่า สองพัน ปี พอๆกับนะคะ พระพุทธศาสนา ศาสตร์จักระดั้งเดิมเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องของนะคะ อ่า ด้านจิตวิญญาณนะคะ เรื่องของศาสนาเช่นเดียวกันนะคะ แต่สำหรับในยุคนี้ค่ะ จักระจะไม่เกี่ยวแค่เรื่องนะคะ ศาสนาจิตวิญญาณหรือความเชื่ออย่างเดียวค่ะ เพราะยุคนี้นะคะ ในส่วนของยุโรปตะวันตกได้นำศาสตร์จักระศูนย์พลังงานไปพัฒนาในเชิงนะคะสรีระนะคะในเรื่องของวิทยาศาสตร์การวิจัยนั่นเองมีผลการวิจัยออกมาค่อนข้างเยอะในเรื่องของศูนย์พลังงานที่เกี่ยวข้องกับเซลล์ค่ะนะคะซึ่งนะคะจากนะคะการวิวัฒนาการเกี่ยวกับพลังงานในตัวมนุษย์ในรูปของจักระนะคะที่ส่งผลต่อสภาพจิตใจร่างกายนะคะณตอนนี้จักระนะคะก็ถูกสอนในรูปของสมาธิค่อนข้างเยอะเลยโดยเฉพาะกลุ่มนัก วิทยาศาสตร์สมัยใหม่นะคะหรือผู้เชี่ยวชาญสมัยใหม่เอามาเผยแพร่เองเลยด็อกเตอร์ที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆคือด็อกเตอร์บูธด็อกเตอร์โจนิสแพซาก็มีกระบวนการของจักระเอามาสอนในการทำสมาธิสร้างผลลัพธ์ในทางโลกความสำเร็จค่ะ ฉะนั้นศาสตร์จักระไม่ใช่แค่ความเชื่อหรือนะคะสิ่งที่ไม่มีสาระแต่มันมีการวิจัยสร้างการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เราได้จริงนะคะสำหรับศาสตร์ไพ่จักระ เป็นเครื่องมือนะคะที่พัฒนามาจากจักระนะคะมีวัตถุประสงค์คือนำมาเป็นเครื่องมือในการเดินจิตนำจิตเราค่ะศาสตร์ไพ่จักระนะคะเป็นศาสตร์ที่มาจากยุโรปตะวันตกเช่นเดียวกันเป็นศาสตร์บูรณาการ ด้วยนะคะสี่ สี่ ศาสตร์ด้วยกันนะคะสี่ศาสตร์บูรณาการมาเป็นศาสตร์ไพ่จักระคือ ศาสตร์แรกเลยคือศาสตร์จักระศาสตร์ที่สองก็คือด้านจิตวิญญาณเอาจักระมาเดินจิตวิญญาณ นะคะนอกจากการบำบัดรักษาแล้วยังทำให้เราตื่นรู้ปลดล็อกชีวิตเรานะปัญหาชีวิตและไปจนถึงขั้นระดับสูงของจิตวิญญาณนะคะ นั่นคือข้อที่สอง สามเลยคือศาสตร์ไพ่จักระเนื่องจากมันมีคำว่าไพ่และถูก นะคะบูรณาการมาจากศาสตร์ไพ่ดั้งเดิมคือศาสตร์ไพ่ทาโร่หรือยิปซีด้วยฉะนั้นมันก็จะเป็นศาสตร์หนึ่งที่ช่วย นะคะปลดล็อกด้านนะคะของดวงชะตาด้วยนะคะหรือปัญหาชีวิตเราในทางโลกด้วยนะคะฉะนั้นมันจะเป็นเครื่องมือหนึ่งช่วยให้คำแนะนำปรึกษาชีวิตเราในหลักโหราศาสตร์นะคะก็คือหลักของไพ่ทาโร่เพื่อเสริมดวงชะตาแก้ไขจุดอ่อนและเสริมจุดแข็งนำไปสู่ความเข้าใจแก่นแท้ของชีวิตค่ะนี่คือการบูรณาการของศาสตร์ไพ่จักระนอกจากนี้ค่ะ ข้อที่สี่เลยศาสตร์ไพ่จักระเป็นเครื่องมือให้เราเข้าใจตนเองและลงมือปฏิบัติข้อที่สี่เป็นศาสตร์แห่งการปฏิบัติค่ะ ทุกความสำเร็จเราไม่ว่าจะทางโลกทางจิตวิญญาณค่ะถ้าขาดการ action การลงมือปฏิบัติความสำเร็จทางโลกก็ไม่เกิด ความสำเร็จในทางธรรมด้านจิตวิญญาณก็ไม่เกิด ฉะนั้นค่ะ นะคะ ทุกสิ่งอยู่ภายใต้การลงมือทำนะศาสตร์ไพ่ยิปซีก็มุ่งเน้นให้เราค่ะ อาศัยไพ่จักระ เป็นกระจกสะท้อนเพื่อฝึกฝน นะตัวตนนะเพื่อสัมผัสพลังงานแท้จริงของเราโดยอาศัยไพ่ในการจับสัมผัส นะคะ การจับสัมผัสนี่แหละคือการเดินจิตคือการฝึกสติ ฝึกความรู้สึกตัวนะคะ การรู้เนื้อรู้ตัวจากการสัมผัสแล้วก็ฝึกการตีความไพ่ การตีความไพ่ก็คือการอ่านจากความรู้สึกภายในหรืออ่านจากจิตวิญญาณเราที่เราเรียกว่าธาตุรู้ อ่านดูสังเกตนะ การอ่านในที่นี้คืออ่านจากข้างใน นะคะ อ่านจากธาตุรู้หรือผู้รู้ค่ะนะคะ ฉะนั้นศาสตร์ไพ่จักระ จึงเป็นการบูรณาการสี่ศาสตร์ค่ะ เนื้อหาที่อาจารย์เอามารีวิวปิดท้ายนะคะ เป็นการรีวิวหนังสือ ซึ่งเป็นหนังสือไพ่จักระนะคะ ที่ตอนนี้มีขายอยู่ในร้านค้าออนไลน์โดยทั่วไปนะคะ ในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ค่ะ ก็จะนะคะ เขียนขึ้นมาเพื่อใครบ้าง เป็นเครื่องมือหนึ่งเลยเพื่อพัฒนาตนเอง เพื่อฟื้นฟูชีวิตและความสัมพันธ์ เพื่อเยียวยาความรู้สึกที่ซ่อนเร้นและเพื่อค้นหาและให้คำตอบ ความมุ่งหมายหรือความหมายชีวิตการงานการเงิน ชีวิตคู่ความสัมพันธ์ เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตนะ มนุษย์เราค่ะในทางโลกเนี่ยนะคะ จะมีความหมายในชีวิตมีเป้าหมายไม่ต่างกันค่ะ มนุษย์ส่วนใหญ่ก็ต้องการความสำเร็จในทางโลกก็มีไม่กี่เรื่องค่ะ งานเงินความรักคู่ครองค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องแบบนี้ค่ะ นั่นคือเรื่องของโลกค่ะ แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าโลกคือจิตวิญญาณตัวตนระดับสูงค่ะ ศาสตร์นี้จะให้คำตอบทั้งทางโลกและด้านจิตวิญญาณค่ะ ฉะนั้นจะเป็นเครื่อง มือในการให้ความหมายชีวิตเรา และสุดท้ายเลย นะ ถ้าเรายังต้องทำมาหากิน ยังต้องเลี้ยงดูครอบครัว ยังต้อง นะมีเงินใช้นะ ยังต้องใช้เงินอยู่ ศาสตร์นี้ก็จะเป็นเครื่องมือสร้างอาชีพให้เรา เช่น เป็นนักบำบัดจิตใจคน เป็นครู เป็นโค้ช เป็นอาจารย์ หรือเป็นนักพยากรณ์อ่านดวงชะตาอาศัยศาสตร์ไพ่จักระค่ะ นี่คือศาสตร์ไพ่นะคะ ที่นะคะ เหมาะกับบุคคลที่กำลังมอง กำลังค้นหาตัวเองนะคะ ในชีวิตค่ะ อ่า ฉะนั้นไพ่จักระคือเครื่องมือแบบง่ายๆค่ะ มีแค่ไพ่เจ็ดใบเอง จะนำพาเราค่ะ ทุกคนกลับไปอยู่ในโลกของความจริงเดิมแท้ โลกความจริงเดิมแท้ นะคะมีอยู่กับพวกเราทุกคนค่ะมันไม่เสื่อมไปไหนเลยนะคะมันมีอยู่ของมันนะคะถาวรค่ะแต่โลกสมมุติพวกนี้เสื่อมได้ค่ะ พวกเราอยู่ในโลกสมมุติค่ะซึ่งนะคะมันอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงไปมาเสื่อมสลายตามกาลเวลาของมันค่ะแต่โลกเดิมแท้คือโลกภายในเราจิตวิญญาณเราค่ะมันไม่ดับมันเดินต่อค่ะฉะนั้นไพ่จักระเป็นตัวปลดล็อกนำพาให้เราเข้าสู่สิ่งเดิมแท้ นะคะเพื่อให้เราค่ะเห็นนะคะจักรวาลในตัวเราเองค่ะและนอกจากเห็นแล้วค่ะตื่นแล้วเข้าใจธรรมชาติแล้วยังเป็นแสงสว่างส่งต่อให้กับผู้คนด้วยนะคะนี่คือเนื้อหานะคะความหมายของไพ่และเหมาะกับบุคคลใดนะคะสำหรับศาสตร์ไพ่นะคะใครสนใจใครชอบศาสตร์ไพ่ก็สามารถที่จะนะคะอ่า เรียนรู้เพราะอาจารย์จะมีเอามาสอนฟรีด้วยนะคะก็สามารถติดตามได้นะคะจะทำคลิปนะคะเอามาแบ่งปันฟรีนะคะในหนังสือเล่มนี้ค่ะนะคะส่วนใครอยากที่จะมีไพ่เป็นของตัวเองนะคะและก็อ่าอยากจะมีหนังสือคู่มือเล่มนี้เร็วๆนี้ค่ะจะมีขายในร้านค้าออนไลน์ส่วนใครอยากติดต่อซื้อตรงกับอาจารย์ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ นะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ